สวัสดีครับ หากคุณอยากเติมเกม Call of Dragon ผมมีร้านเติมเงินดีๆมาแนะนำ OVERtopup รับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเอง เติมเองบริการดี รีวิวแน่น ปลอดภัย 100% มีโปรโมชั่นตลอด เพราะจดทะเบียนโดยบริษัทเชื่อถือได้ ทักไปเลยที่เพจ OVERtopup หรือแอดไลน์ OVERtopup เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Dragon นะครับวันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องกิลด์นะครับผมดียังไงนะครับการเป็นส่วนหนึ่งของกิลด์นะครับใน Call of Dragon นะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่พวกคุณต้องการก้าวหน้าและสนุกไปกับตัวเกมนะมีเหตุผลเยอะแยะมากมายครับที่คุณควรเข้าร่วมกิลด์นะครับเช่นการบริจาคความช่วยเหลือเทคโนโลยีกิจกรรมพันธมิตรและอื่นๆอีกมากมายนะครับในเกม Call of Dragon นะครับเป็นเกมการเล่นแบบเป็นทีมนะและถ้าหากคุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิลด์นะครับคุณจะพลาดสิทธิประโยชน์มากมายนะครับดังนั้นผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมจะบอกทุกสิ่งที่พวกคุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับกิลด์นะครับการสร้างหรือเข้าร่วมกิลด์นะครับผมรู้ว่าหลายคนสงสัยนะครับว่าเราควรจะสร้างกิลด์เองหรือเราควรจะเข้าร่วมกิลด์ที่มีอยู่แล้วใน Call of Dragon หรือเปล่านะครับแต่ถ้าให้ผมคิดนะพวกคุณก็คงน่าจะเข้าร่วมพันธมิตรที่มีอยู่แล้วนะครับหรือบางคนอาจจะสร้างเองขึ้นมานะครับเพราะว่ามาเล่นกับเพื่อนพรรคพวกอะไรประมาณนี้นะตามแบบผมนะคือผมเป็นผู้เล่นสาย free to play ใช่ไหมผมก็อาจจะหากิลด์นะครับเพื่อที่จะเข้าร่วมนะครับและผมก็ต้องดูด้วยว่ากิลด์ที่ผมจะเข้าร่วมเนี่ยเขามีความเล่นแบบจริงจังหรือเปล่านะครับแล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงไหมนะครับเหตุผลที่ผมเข้าร่วมนะครับการเป็นผู้นำกิลด์นะครับผมคิดว่ามันอาจจะต้องวางแผนและใช้เวลาเยอะนะครับอย่างวางแผนการพัฒนาการจัดการสมาชิกนะครับแล้วก็การเป็นผู้นำสงครามนะครับอีกอย่างนะครับคือวางแผนที่เราจะสร้างพันธมิตรต่างๆนะครับหรือพูดคุยกับพันธมิตรคนอื่นนะครับแล้วก็อีกมากมายนะครับที่ผู้นำกิลด์นะครับจะต้องทำนะครับมันจึงเป็นงานที่แบบยุ่งยากนิดหน่อยนะอันนี้นะและถ้าหากเราเป็นสาย free to play ด้วยนะครับแล้วเราเป็นคนสร้างกิลด์นะครับมันก็จะมีช่วงเวลาที่เราลำบากนะบางทีนะครับตอนแรกๆถ้าเราสร้างขึ้นมาใช่เราจะถูกเมินนะครับไม่ค่อยมีคนสนใจนะและเราอาจจะโดนโจมตีอย่างต่อเนื่องเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเราพลังน้อยนะการที่เมืองอื่นมาตีเรานี่ก็คือแบบเขาเล็งเราไว้แล้วนะครับอีกอย่างคนในกิลด์เราก็น้อยด้วยนะครับมันก็ยากนะที่เราจะดึงดูดคนอื่นเข้ามาอยู่ในกิลด์เรานะครับถ้าหากผู้นำไม่แข็งแรงพอมันก็ไปไม่รอดนะครับดังนั้นนะครับถ้าให้ผมแนะนำนะครับคือเราหากิลด์ในเกมเข้าร่วมดีกว่าครับแล้วก็ดูว่ากิลด์นั้นผู้นำเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าหากอยากมีความท้าทายด้วยตัวเองก็ลองสร้างกันดูนะครับต่อไปในส่วนของวิธีสร้างกิลด์นะครับในการสร้างกิลด์ใน Call of Dragon นะครับคุณจะต้องมีศาลากลางที่ระดับ4นะครับและคุณจะต้องมีอัญมณี 1,500 เม็ดด้วยนะครับเมื่อคุณมีทุกอย่างแล้วนะครับคุณก็ไปที่แถบพันธมิตรนะครับที่ส่วนล่างขวาหน้าจอนะครับแล้วคุณจะเห็นตัวเลือกในการสร้างพันธมิตรนะครับจากนั้นนะครับคุณก็เลือกชื่อพันธมิตรนะครับแล้วก็ออกแบบแบนเนอร์ตามแบบของคุณเลยแล้วก็ตั้งกฎและคำอธิบายของกิลด์นะครับหลังจากนั้นนะครับคุณสามารถเริ่มดึงดูดสมาชิกได้เลยนะครับแต่ผมขอแนะนำให้พวกคุณฝากคำขอเข้าร่วมได้ทุกคนนะเพราะพวกคุณนะต้องให้ผู้เล่นมาอยู่ในกิลด์เราเยอะที่สุดนะครับโดยเร็วนะเพื่อที่เราจะสามารถพัฒนากิลด์เราได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ได้สร้างอาคารต่างๆนะต่อมาในส่วนของอันดับกิลด์นะครับมันจะมีอยู่4อันดับนะครับแต่ละกิลด์สามารถมีผู้เล่นได้มากกว่า 50 คนนะครับหากไม่มีอันดับกิลด์นะครับก็เป็นไปได้ยากครับที่เราจะจัดการผู้เล่นทุกคนนะที่มาอยู่ในกิลด์เรานะครับอันนี้ก็คือเหตุผลนะครับที่แต่ละกิลด์มี 4 ตำแหน่งที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็มีผู้นำนะครับเป็นตำแหน่งสูงสุดนะแต่ละบทบาทเป็นยังไงนะครับผู้นำกิลด์นะครับคือเป็นผู้เล่นที่สามารถจัดการบทบาทอื่นได้ทั้งหมดนะครับลบกิลด์และไม่สามารถเตะออกจากกิลด์ได้นะครับและทางเดียวนะครับที่ผู้นำกิลด์นะครับจะถูกไล่ออกและสูญเสียตำแหน่งนะครับก็คือถ้าเขาไม่ได้เข้าสู่ระบบเป็นระยะเวลานานนะครับเขาก็จะถูกเด้งออกโดยอัตโนมัตินะครับต่อไปนะครับเจ้าหน้าที่อันดับ4นะครับแต่ละกิลด์นะครับสามารถมีเจ้าหน้าที่อันดับ4ได้8คนนะครับแล้วอันดับ4เนี่ยสามารถจัดการผู้เล่นทุกคนและเข้าถึงฟังก์ชันเกือบทั้งหมดได้นะครับในกิลด์นะส่วนอันดับ 3 2 และ1นะครับระดับนี้นะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับอันนี้เขาแยกอันดับที่แตกต่างกันเพื่อให้หัวกิลด์นะครับสามารถจัดการสมาชิกคนอื่นได้ง่ายขึ้นนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นอันดับ1นะครับก็คือเป็นมือใหม่นะเพิ่งเข้ากิลด์มานะครับก็อาจจะยังไม่รู้กฎอะไรนะครับเกี่ยวกับกิลด์ของเรานะครับเขาเลยแบ่งมาเป็นแบบนี้นะครับวิธีการ teleport ไปยังดินแดนกิลด์นะครับผมในการ teleport นะครับไปยังอาณาเขตของพันธมิตรนะครับคุณจะต้องมีไอเทมย้ายถิ่นฐานนะครับที่คุณได้รับจากสถานที่ต่างๆนะครับซูมออกจากแผนที่นะครับแล้วค้นหาอาณาเขตของพันธมิตรของเรานะครับหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่คุณต้องทำคือคลิกที่สถานที่ที่คุณต้องการย้ายนะครับแล้วตัวเลือกการย้ายถิ่นฐานจะปรากฏขึ้นนะครับต่อมาในส่วนของอาณาเขตพันธมิตรนะครับมีโบนัสสำคัญ 2-3 อย่างนะครับและสิ่งที่คุณได้รับจากอาณาเขตพันธมิตรนะครับที่คุณต้องรู้นะอย่างแรกนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือเมื่อเมืองของคุณไปอยู่ในดินแดนพันธมิตรนะครับผู้เล่นศัตรูจะไม่สามารถโจมตีได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องรู้เลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผู้เล่นที่แข็งแกร่งมักจะมองหาผู้เล่นใหม่เสมอนะครับเพื่อพวกเขาจะสามารถขโมยทรัพยากรเราได้นะครับดังนั้นก็ตรวจสอบให้ดีนะว่าเราอยู่ในอาณาเขตพันธมิตรหรือเปล่านะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยว่าจะถูกโจมตีนะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการรวมตัวในดินแดนพันธมิตรนะครับเมื่อคุณส่งกองกำลังของคุณไปรวมตัวกันในดินแดนพันธมิตรนะครับผู้เล่นศัตรูจะไม่สามารถโจมตีคุณได้นะครับยิ่งไปกว่านั้นนะคุณจะได้รับความเร็วในการรวบรวมเร็วขึ้น 25% ด้วยนะครับและทรัพยากรบางส่วนจะไปพื้นที่เก็บข้อมูลของพันธมิตรนะครับก็ดูในแผนที่ให้ดีนะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่ในเขตพันธมิตรนะครับโดยเร็วที่สุดนะไม่งั้นเราจะถูกขโมยทรัพยากรได้นะครับโกดังเป็นที่จัดเก็บและผลิตทรัพยากรพันธมิตรนะครับทรัพยากรใช้สำหรับสร้างอาคารหอคอยและการวิจัย ปริมาณทรัพยากรที่ผลิตโดยพันธมิตรถูกกำหนดโดยจำนวนทรัพยากรที่สมาชิกรวมตัวกันในอาณาเขตนะครับจำนวนหอคอยและจุดทรัพยากรที่มีในเทคโนโลยีต่างๆ และอื่นๆนะ 1. อาณาเขตของพันธมิตรจะผลิตทรัพยากรพันธมิตรอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดจนผลิตทรัพยากรส่วนบุคคลเพิ่มเติมสำหรับสมาชิกทุกคนนะ 2. อาณาเขตของพันธมิตรครอบคลุมภูมิประเทศมากเท่าไหร่นะครับการผลิตทรัพยากรก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับ 3. ความช่วยเหลือของพันธมิตรนะครับการมีส่วนร่วมของพันธมิตรนะครับและการสร้างอาคารพันธมิตรจะเพิ่มคะแนนพันธมิตรอย่างมากนะครับอันนี้ 4 สามารถเพิ่มขีดการจัดเก็บได้นะครับต่อมาในส่วนของเทคโนโลยีพันธมิตรนะครับเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับจะปรับปรุงและเร่งความก้าวหน้าของคุณอย่างมากนะครับเทคโนโลยีบางอย่างจะช่วยเร่งการรวบรวมค้นคว้าและการสร้างของคุณนะครับในขณะที่เทคโนโลยีอื่นๆจะปรับปรุงความแข็งแกร่งของหน่วยของคุณนะครับเพื่อให้คุณสามารถต่อสู้กับศัตรูและป้อมปราการได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ทุกครั้งที่คุณบริจาคทรัพยากรให้กับเทคโนโลยีพันธมิตรนะครับคุณจะได้รับคะแนนสมาชิกที่คุณสามารถใช้จ่ายในร้านค้าพันธมิตรได้นะครับมันก็มีขีดจำกัดของคะแนนสมาชิกนะครับคือ 10,000 แล้วก็อย่าใช้อัญมณีกับเทคโนโลยีพันธมิตรนะครับมันจะไม่คุ้มนะต่อมาในส่วนของร้านค้าเหรียญเกียรติยศนะครับที่จะเร่งความก้าวหน้าของคุณนะครับแล้วก็สิ่งที่พวกคุณต้องการนะครับในการซื้อสินค้านะและพวกคุณจะต้องมีคะแนนสมาชิกและคะแนนเกียรติยศนะครับพวกคุณสามารถรับได้โดยการทำกิจกรรมต่างๆนะครับเช่นการบริจาคให้เทคโนโลยีพันธมิตรนะครับหรือการต่อสู้นะครับแล้วก็การสร้างอื่นๆ อีกเยอะเลยนะครับผมต่อมาในส่วนของการช่วยเหลือพันธมิตรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในคุณสมบัติที่ดีที่สุดนะครับที่เราจะพบในพันธมิตรนะทุกครั้งที่เรานำบางสิ่งไปค้นคว้านะครับหรือสร้างนะครับสมาชิกพันธมิตรจะสามารถช่วยคุณได้นะครับความช่วยเหลือแต่ละครั้งจะลดเวลาที่ต้องใช้ในการสร้างหรือค้นคว้าลง 1%นะจำนวนความช่วยเหลือทั้งหมดที่คุณจะได้รับขึ้นอยู่กับระดับศูนย์พันธมิตรของคุณด้วยนะครับอันนี้พวกคุณก็ตรวจสอบให้แน่ใจนะว่าพวกคุณอัปเกรดศูนย์พันธมิตรเวลสูงหรือยังนะครับแต่แรกๆนะครับการขอความช่วยเหลือในพันธมิตรนะครับอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับถ้าหากศูนย์พันธมิตรของเราเลเวลต่ำนะครับเพราะว่าการช่วยเหลือมันจะน้อยนะครับเราจะต้องอัปเกรดศูนย์พันธมิตรไปที่ระดับสูงโดยเร็วนะครับเพื่อที่การขอความช่วยเหลือจะได้มากขึ้นนะครับเพราะหลังๆการวิจัยหรือการสร้างนะครับอาจจะใช้เวลาหลายวันมากๆนะครับผมต่อมาในส่วนของขวัญพันธมิตรนะครับของขวัญพันธมิตรเป็นคุณสมบัติที่สมาชิกทุกคนจะได้รับของขวัญฟรีนะครับอันนี้คือดีมากๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมพันธมิตรที่แตกต่างกันนะครับด้วยของขวัญเหล่านี้นะครับคุณจะได้รับสิ่งของต่างๆนะครับเช่นทรัพยากรและการเร่งความเร็วของขวัญมี3ส่วนที่แตกต่างกันนะครับหายากนะครับผู้เล่นทุกคนจะได้รับของขวัญเมื่อคนในพันธมิตรซื้อชุดรวมจากร้านค้านะครับแล้วก็ทั่วไปครับผู้เล่นทุกคนจะรับของขวัญเมื่อพันธมิตรเอาชนะป้อมปราการและกองทัพเอเลนานะครับหรือปล้นหีบมืดนะครับหีบอวยพรอันนี้คือหีบที่ดีที่สุดนะครับแต่ในการเปิดมันนะครับพันธมิตรจะต้องรวบรวมกุญแจจำนวนหนึ่งนะครับกุญแจได้มาจากหีบที่หายากและทั่วไปนะครับยิ่งพันธมิตรมีสมาชิกมากเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งได้รับกุญแจมากขึ้นเท่านั้นนะอันนี้ก็คือเหตุผลที่ผมแนะนำให้พวกคุณเข้าร่วมพันธมิตรนะครับที่เต็มไปด้วยผู้เล่นที่กระตือรือร้นนะโดยเฉพาะสาย Pay to Win นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีดีที่สุดนะครับในการรับหีบจำนวนมากนะครับคือการทำลายป้อมปราการนะครับไม่จำกัดจำนวนในการที่จะสามารถทำลายได้ด้วยนะครับอันนี้ต่อมาในส่วนของเบฮิมอสนะครับเบฮิมอสเป็นสิ่งมีชีวิตใน Call of Dragons นะครับที่กระจัดกระจายไปทั่วแผนที่นะพันธมิตรสามารถจับพวกมันได้นะครับและเมื่อจับพวกมันแล้วนะครับพันธมิตรทั้งหมดจะได้รับ buff อีกด้วยนะครับและยังสามารถเรียกเบฮิมอสที่พวกเราจับได้นะเอามาช่วยในการต่อสู้กับศัตรูได้ด้วยนะครับแต่แต่ละคนเนี่ยก็มีทักษะการเล่นแตกต่างกันไปนะครับก็อยู่ที่เราว่าเราจะใช้กลยุทธ์เรียกตัวไหนออกมาช่วยเรานะครับผมอันนี้ก็ลองปรับใช้กันดูนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญนะครับที่ช่วยในความก้าวหน้าของพวกคุณนะครับใน Call of Dragons นะไม่ว่าพวกคุณจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่านะครับคุณก็ต้องมีกิลด์นะครับหรือพันธมิตรนะครับเพราะว่าจำนวนผลประโยชน์ที่พวกคุณจะได้รับนะครับนั้นเยอะมากๆนะแล้วก็ไม่คุ้มนะครับที่เราจะเล่นโดยไม่มีกิลด์นะครับดังนั้นก็ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเรามีพันธมิตรหรือกิลด์แล้วหรือยังนะครับถ้ายังไม่มีก็รีบหาให้เร็วที่สุดเลยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไประดับสูงๆขึ้นอีกนะครับผมแต่ก็ต้องเช็คกิลด์ดูดีๆด้วยนะครับว่าพอจะพาเราไปจุดสูงสุดได้หรือเปล่านะครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมาให้ข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาแล้วครับ